นี่คือผลงานศิลปะในชื่อพันธกรรม ที่จะได้รับการคัดเลือกไปแสดงที่นครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐ โดยเป็นผลงานของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผลงานชิ้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากอาชีพสัปเหร่อที่นักศึกษาคนนี้ได้เริ่มทำตั้งแต่ชั้นป.4
เชิญมาคุยช่วงนี้อยากจะย้อนถามคุณผู้ชมนะครับว่าตอนป .4 เนี่ยเริ่มต้นทำอะไรครับนักศึกษาที่มาร่วมรายการของเราวันนี้ตอนป .4 เริ่มต้นเป็นสัปเหร่อนะครับเริ่มจากความผูกพันที่มีกับวัดวันนี้ขอแนะนำนะครับเฉลิมพรอ้วนโพกลางน้องแซมนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักศึกษาสัปเหร่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมเมื่อสักครู่
เราเรียกอย่างภาคภูมิใจเลยเนาะเพราะเขาทำชื่อเสียงให้กับประเทศเรา
ใช่ครับน้องแซมเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพผลงานศิลปะที่ใช้ชื่อว่าพันธกรรม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องผลงานนี้อีกชิ้นหนึ่งแต่ว่า ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าอาชีพสัปเหร่อเนี่ยทำมาตั้งแต่ป .4 เริ่มต้นยังไงนะครับ
คือตอนนั้นต้องขอเกริ่นก่อนว่าคือตอนนั้นที่วัดลาดค้าวอะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับได้เปลี่ยนเจ้าวาดใหม่ ก็เลยได้มี เวลาเนี่ยที่เข้าไปคลุกคลีกับเจ้าวาดนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่วัดเนี่ยมีพระอยู่รูปเดียวครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปคลุกคลีอยู่เป็นเพื่อนเจ้าวาดในตอนนั้นครับ
อืม
ก็เลยได้เห็นการตายของสุนัขที่วัดนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เลยไม่มีใครทำ ก็เลยต้องทำเองครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับมันตายทุกวันนะครับ
อืม
อืม
ประมาณตก30-40ตัวได้ครับ
โอ้โห
อื
ครับเราก็เลยต้องเป็นคนจัดการตอนแรกเราก็ฝังครับ
ม อืม
ฝังธรรมดาพอหลังๆมาดินมันแข็งครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลย เปลี่ยนมาเป็นทดลองเผาแทนครับโดยการก่อเป็นกองฟอนก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็มาทำเป็นเชิงตะกอน
อืม อืม
พอมารุ่นหลังนี่ก็เราก็เป็นเมรุเลยครับ
ค่ะ
ครับ
มีปล่องมีที่ระบายควันครับ
อืม
คือเราเนี่ยเข้าไปช่วยหลวงพ่อจัดการเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โดยที่ผูกพันกับวัดมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็เลยเข้าไปช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นเพราะว่าเดือดร้อนเรื่องเงินหรือว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือยังไง
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เลยครับคือสถานะทางบ้านตอนนั้นถือว่าดีมากครับ
อืม
อืม
ฮะ
แล้วก็ บ้านก็อยู่แบบสุขสบายครับ
ค่ะ
อืม
แต่เราอยากจะไปอยู่วัดครับเราชอบที่จะไปอยู่
ค่ะ คือตอนนั้นสัก 9 ถึง
อืม
10 ขวบได้เองมั้งคะถือว่าเป็นวัยที่เด็กมากที่อยากจะเข้าไปคลุกคลีใกล้ชิดกับวัดทำไมเราถึงมีความรู้สึกอย่างนั้น
ไม่รู้ครับรู้สึกถูกชะตากับเจ้าอาวาสครับก็เลยไปครับ
ค่ะ อืม
อืมก็มีความสุขนะเข้าวัด
ครับใช่ครับ
ได้พูดคุยกับเจ้าอาวาส
ค่ะ
ครับ
อืมเป็นสัปเหร่อเนี่ยคนก็จะนึกภาพเลยโอ้โหก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม อืม
แล้วอายุ90ขวบอะคิดดู
ค่ะ
กลัวผีไหมตอนนั้นนะครับ
ศพแรกศพสองนี่ก็ยังหวาดๆอยู่ครับ
ค่ะ
เพราะยังเป็นการทำงานครั้งแรกครับ
ครับ
อืม
แต่พอหลังๆมามันก็เริ่มคุ้นชินนะครับเหมือนปรับสภาพเข้าหากันได้ครับ
ค่ะ อยากรู้ว่าครั้งแรกที่เราเนี่ยเริ่มมาจัดการกับศพที่เป็นศพมนุษย์แล้วเนี่ยมันกลัวขนาดไหนมีกลับบ้านฝันร้ายอาบน้ำมีเสียวสันหลังไหม
อ๋อ ไม่มีเลยครับ
ค่ะ
รู้สึกเพียงแค่หวาดๆตอนที่เรากำลังจะทำพิธีเท่านั้นครับ
ค่ะ
อืม
แต่พอกลับบ้านก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรครับ
อืม
อืมแล้วทำไปสักพักก็เริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้วครับ
ค่ะ
อืมอย่างที่บอกว่าศพแรกเนี่ยเป็นศพของน้องหมาสุนัข
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ถัดมาก็เริ่มทำศพให้กับคน
ครับ
อืม
พอจำได้ไหมครับว่า
ใช่ครับ
ภาพจำตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็กลัวแค่ไหนแล้วศพแรกเนี่ยเป็นใครอะครับ
ศพแรกจำชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนานมากแล้วครับเพราะว่ามันหลายศพอยู่ครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ มันก็ถามว่าจะหวาดกลัวไหมตอนนั้น มันก็นิดๆนะครับแต่ตอนนั้นเรายังมีครูบาอาจารย์เราเนี่ยคอยยืนเป็นพี่เลี้ยงประกบข้างๆให้เราอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับสองศพแรกเนี่ยเป็นศพฝึกงานครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับก็มีคือสองศพแรกเนี่ยเหมือนไปช่วย
ใช่ครับไปเป็น
ค่ะ
คนอื่น
ลูกมือครับ
จำได้ไหมคะเป็นศพผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
อืม
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะคะ
ครับผู้ชาย
อืม แล้วที่เขาสอนเนี่ยที่บอกไปฝึกงานเนี่ยเราต้องทำอะไรกับศพบ้างครับตอนนั้น
อ๋อเราทำทุกอย่างนะครับแล้วเขาจะยืนควบคุมเราห่างๆครับ
อืมพอศพมาถึงเนี่ยทำอะไรบ้าง
ค่ะ
คือจริงๆที่วัดผมเนี่ยผมจะทำตั้งแต่ขั้นตอนการอาบน้ำศพนะครับคืออาบไม่ใช่รดมือนะครับคืออาบจริงๆนะครับอาบ
ค่ะ อาบทั้งตัวอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
ทั้งตัวเลยครับ
อืม
อาบทั้งตัวเสร็จแล้วเราก็จะแต่งตัวทาแป้งอะไรให้เขาอย่างเงี้ยครับให้กับแล้วก็
อืม
ใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็จะมาจัดสถานที่เพื่อนำศพเนี่ยมาให้คนที่แขกมาร่วมงานรดน้ำครับ
ค่ะ อืม
อืมอืมอันนี้
ครับ
ศพในช่วงแรกที่เราเจอเนี่ยเป็นศพที่ตายปกติหรือว่าตายด้วยโอ้ตายอุบัติเหตุแล้ว
อุบัติเหตุครับ
อืม
มีเลือดมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อมีเป็นบางศพครับ
ค่ะ
อืมเนี่ยนะครับ
ถือว่าใจแข็งมากเลยเนาะ
อืมอันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตในช่วงชั้นเท่าไหร่นะป .4 ใช่ไหมที่เริ่มต้น
ช่วงนี้ป .5 ป.6 ครับ
ป .5 ป
ค่ะ
.6 ก็อายุสักประมาณ
โตมาอีกสักปี11ได้
อืม
นะคะ
แล้ว ชาวบ้านเขาว่ายังไงเพราะว่าส่วนมากสัปเหร่อคนก็จะนึกภาพเป็นคุณลุงนะอายุเยอะๆ
อืม ค่ะ
พอเห็นสัปเหร่อ12-13ขวบเนี่ยเขาว่ายังไงครับ
ตอนนั้นก็มีเสียงตอบรับ บางคนก็ดีนะครับบางคนเขาก็แบบ
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าไม่ยอมรับครับเพราะว่ายังเป็นเด็กเขาก็ว่าอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ว่ายังเป็นเด็กจะทำได้ยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
มีคำว่านอกจากคำสบประมาทว่าเราเป็นเด็กไหมมีแบบอย่าไปยุ่งกับสิ่งอย่างนี้น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีครับ
ค่ะ
มีคนพูดว่าทำไมต้องไปทำอย่างนี้ด้วย
อืม
บ้านก็ไม่ใช่ยากจนไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
อืมเออ
ก็มีคนมาพูดครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงเพราะปกติเด็ก12-13นะถามลูกไปไหนลูกเย็นนี้ไปเตะบอลครับ
เออนี่ไป
แต่ของเราไปวัดครับไปทำศพครับพ่อแม่ว่ายังไงครับ
ทำศพครับ อืม
คือ ตอนแรกๆก็ จะโดน กีดกันบ้าง
ค่ะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับตามณตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจว่ามันเป็นความชอบของเราจริงๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่พอมาหลังๆนี้เขาก็พ่อแม่ก็เข้าใจครับเข้าใจว่า
อืม
เราชอบในด้านเนี้ย
อืม
ก็เลยไม่หวงห้ามครับก็เลยสนับสนุนครับ
อืม
ค่ะ
ครับเอ๊ะทั้งพ่อแม่เริ่มกีดกันบ้างแล้วก็เริ่มมีคำแบบว่าครหาหน่อยๆจากชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยคิดไหมว่า
ครับ
เลิกดีกว่าไป
ไม่สนใจครับ
อื
<chuckles>
ณตอนนั้นไม่สนใจใครทั้งนั้นครับ
ม
อืม
เพราะว่าเราชอบที่
ค่ะ
ครับ
จะทำครับ
แต่ก็คือครอบครัวก็ไม่ได้คัดค้านมากเห็นว่าตอนนั้นคุณพ่อนี่ทำงานธนาคารคือคนละสายงานกัน
อืม
ครับคนละสายงานครับ
อย่างสิ้นเชิง ใช่ไหมคะพูดถึงตอนนั้นที่เราไปทำตอนเป็นเด็กเนี่ยเชื่อว่าคนก็อาจจะแบบว่ามีให้เงินบ้างเป็นสินน้ำใจสำหรับเด็กตัวเล็กๆมีได้บ้างไหมตอนนั้น
ได้ครับ
ค่ะได้ครั้งละประมาณเท่าไหร่คะ
ก็คือของผมเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรครับก็แล้วแต่ชาวบ้านก็คือจะช่วยอยู่
ค่ะ
ก็คือผมจะช่วยตั้งแต่วันที่เสียชีวิตยันวันเผายันวันลอยอังคารเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้ประมาณ500บาทอะไรเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
อืมค่ะ
อืม
เงินที่ได้มาเราไปทำอะไรต่อ
ก็เป็นทุนการศึกษาครับที่เพราะตอนนั้นก็
อืม
ขอเงินพ่อแม่บางส่วนครับแล้วก็เราก็เอามา
ค่ะ
จากที่เราไปทำศพนะครับมาเป็นบางส่วนครับ
ค่ะ สุดยอดเลยนะ
ครับ
อืมครับผมถึงวันนี้เนี่ยเคยนับในใจไหมว่าทำมาแล้วกี่ศพอะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณจะเกือบ100แล้วครับ
เกือบ100แล้วนะ
ครับขาดอีกไม่เท่าไร
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมคือการที่ได้ไปเป็นสัปเหร่อเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ไปได้เรียนรู้อะไรจาก
อืม ถูกต้อง
การที่ทำตรงนี้บ้างครับ
คือ มันได้เห็นสัจธรรมของชีวิตนะครับว่า ต่อให้ร่ำรวยขนาดไหน
ค่ะ
ก็เอาอะไรไปไม่ได้ครับผมเคยสังเกตนะว่างานศพบางคนถึงจะรวยมากเลยนะครับแต่
อืม
วันเผาเนี่ย ไม่มีคนแทบจะไม่มีคนมาเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกับชาวบ้านซึ่งเป็นคนจนๆเนี่ยแต่เวลา
อืม
อืม
มีงานต่างๆเนี่ยเขาจะไปช่วย เหลือกิจการงานต่างๆของวัดของส่วนรวมนะครับ
อืม
คือเวลาเผาเนี่ยคนจากต่างจังหวัดนะครับเหมารถบัสมาเลยนะครับ
ค่ะ
มาเผากันนะครับ
อืม
แบบคนเต็มวัดเลยครับ
เพราะความดีที่ก่อนตายเขาได้สร้างเอาไว้อย่างนี้คะ
ใช่ครับครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองจะรวยจะ
อืม
ครับ
จนเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วใครจะไปรู้ว่าการที่เราเป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุตอนอยู่ป.4 วันหนึ่งเนี่ยมันจะมีผลส่งให้เราสามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เลยเหรอคะ
ครับ
ยังไงคะ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าตอนที่ผมอยู่มัธยมเนี่ยผมเรียนอยู่โรงเรียนนวมินทราชูทิศ
ครับ
ค่ะ
มัชฌิมที่นครสวรรค์นะครับ และคือตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นคนที่ช่วยผลักดันผมว่าเนี่ยก็ลอง แนะแนวทางว่าถ้าเกิดอยากจะลองไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยอาจารย์ก็ช่วยหาช่องทาง
ค่ะ
แล้วพอดีตอนนั้นอ่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิจิตรศิลป์นะครับมีโครงการ
ค่ะ
รับนักศึกษาในโครงการ ศิลปวัฒนธรรมครับคือรับนักศึกษาที่มีความสามารถพิเศษในด้าน วัฒนธรรมอะครับแต่ละท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยลองเอาความเป็นสัปเหร่อนะครับไปสอบเข้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คณาจารย์ว่ายังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นคณาจารย์ก็อึ้งครับเพราะว่าเพิ่งมีเป็นคนแรกของคณะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งยังไม่มีใครเคยเอาไปสอบเข้าครับ
อืม
แต่ในที่สุดทุกคนก็ตอบรับ
ครับ
จำคำถามที่อาจารย์สัมภาษณ์ได้ไหมคะว่าทำไมถึงเอาความสามารถตรงนี้เป็นความสามารถพิเศษแล้วเราตอบไปว่ายังไง
อืม
ก็คือ เราถนัดในด้านเนี้ยครับเพราะเราคลุกคลีอยู่กับสิ่งเนี้ยมานานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยอาจจะถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเราที่
อืม
ก็น่าจะลองเอาไปสอบดูอะครับ
อืม
ครับเนี่ยนะ
ครับ
นะคะ
ครับจากความสามารถที่มีบวกกับการตั้งใจฝึกฝนเล่าเรียนนะครับตอนนี้อยู่ปีอะไรนะครับ
ค่ะ
อยู่ปีสี่แล้วครับ
ปี 4กับผลงานชื่อพันธกรรมเดี๋ยวจะดู
ครับ
ภาพผลงานนะครับที่ชื่อว่าพันธกรรมที่ไปแสดงที่นครลอสแองเจลิสเป็นหนึ่งในกลุ่มของค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยภาพนี้
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไงเห็นบอกว่าก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากชีวิตของการเป็นสัปเหร่อเนี่ยแหละ
ใช่ครับผลงาน ชิ้นนี้ชื่อว่าผลงานพันธกรรมครับเป็นผลงานที่
ครับ
ชื่อความหมายก็คือว่าเกิดจาก กรรมของคนนะครับที่มีมันผูกพันตั้งแต่สมัยเรื่องตอนนั้นผมเป็นสัปเหร่ออยู่สักประมาณชั้นมัธยมนี่แหละครับคือได้เห็นการตายของ
ค่ะ
ลุงคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเพชฌฆาตที่คอยฆ่าวัวครับ
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็ใช้ไม้นะครับตึงแขนตึงขาวัวไว้กับตอนะครับแล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบเข้าไปตรง
ค่ะ
หน้าผากวัวครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุบอย่างเงี้ยครับหลายตัว แล้วพอดีมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นแม่ลูกอ่อนครับ
อืม ค่ะ
แล้วซึ่งลูกเนี่ยก็เสือกกระสนว่าดิ้นจะไปหาแม่ครับ แต่พอครั้งสุดท้ายเนี่ยลุงคนนี้ก็โดนเสาไม้ครับ
ค่ะ
เสาบ้านต้นใหญ่ครับทับสมอง
อืม
ทับศีรษะเขาแล้วก็คือเวลาเขาตายหัวเขาก็จะใหญ่มากครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ถูกพันด้วยผ้าครับ
อืม
ก็เลยเป็นอารมณ์สะเทือนใจที่เราเอามาสร้างเป็นผลงานชิ้นนี้ครับ
อืม อื
ค่ะคือเฉลิมพรมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกรรม
ม
ใช่ครับมันเป็นกรรมครับ
ค่ะ
อืมเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นผลงานศิลปะ
ใช่ครับ ครับ
ที่สำคัญคือทุกวันนี้ก็สามารถนำไปแสดงนะครับในเวทีนานาชาติแล้วด้วยเห็นบอกว่าวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำสัปเหร่ออยู่ที่นครสวรรค์
ทำครับ
บ้านอยู่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ก็เดินทางกลับมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะเลิกทำอาชีพนี้
ไม่อะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่
อืม
คลุกคลีกันอยู่มานานนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วอะครับ
อืม
อืมครับผม
ขอให้ได้ทำครับใช่ครับถึงว่าเราไม่คิดว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินเราไม่
ได้บุญด้วยเนาะ ค่ะ
ซีเรียสครับเราขอให้เราได้ช่วยเท่านั้นแหละครับ
นี่
อืมครับมาขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เฉลิมพรอ้วนโพกลางนะครับเดี๋ยวจะติดตามผลงานผลิตงานศิลปะดีๆออกมาเยอะๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเนี่ยนะครับพอหลายๆคนนะครับพูดถึงสัปเหร่อพูดถึงเรื่องของความตายก็มีความกลัวนะครับแต่ว่านี่คือบทเรียนนะครับจากชีวิตของสัปเหร่อซึ่งก็เป็นหนึ่งในอาชีพสุจริตเนี่ยนะครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากน้องแซมคนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามสาระดีๆที่น่าสนใจจาก5เช้าข่าวดีกันต่อครับ
ขอบคุณครับ
มาดู5เช้าข่าวดี